Shotgun มันมี use ไม่ว่ามันจะเล็กขนาดไหน ไม่ว่าเราจะใช้ปืนอะไรก็ตาม patterning มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องรู้จัก patterning ของปืนเรา เราจะได้รู้ว่าเราสามารถที่จะยิงได้ระยะไหนที่มันจะเข้าเป้านะครับ Are you ready? Bust them! Better! สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango นะครับ วันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ชื่อว่า Combat Shotgun นะครับ เราจะสอนวิธีการใช้ Shotgun ในการต่อสู้หรือว่าในเชิงป้องกันตัวนะครับผมไม่ใช่เป็นเชิงกีฬานะครับ แต่เป็นเชิงการต่อสู้หรือป้องกันตัวมากกว่านะครับ คอร์สอันนี้นะครับผมจะมาจากคอร์สของเรานะครับ ชื่อ Combat Shotgun ชื่อตามนี้เลย เราจะเอาบทเรียนบางส่วนนะครับผมเอามาใส่เข้าไปในวิดีโอซีรีส์อันนี้ที่อย่างที่บอกไปก็ชื่อ Combat Shotgun ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าอยากให้ Team Tango ทำวิดีโอหรือว่าสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนี่ผมใส่อยู่เต็มตัวเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นหมวก Ford Cap Plate Carrier Coyote นะครับ Anaconda และอุปกรณ์ที่ใส่อยู่บน Anaconda นะครับผมและเสื้อผมที่ผมใส่อยู่นะครับ อย่างเช่น Combat Shirt นะครับผมเรามีหลายอย่างเลยเข้าไปดูที่เว็บไซต์ หรือว่าถ้าเกิดอยากมาเรียน Shotgun กับเรานะครับ อยู่แล้วต้องผ่านพื้นฐานปืนสั้นก่อนนะครับผมแต่สามารถมาเรียนได้นะครับ Social Media Link ทุกอย่างจะอยู่ข้างล่างนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราระดับกัปตันนะครับ ขอขอบคุณ คุณพล คุณ K2 คินแจ คุณอู คุณณัฐพัฒน์ คุณปั๊ม คุณคลอนไนโตร คุณแซ็กโซ PH1 และคุณเนียร์ทารอสครับ และขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราไม่ว่าจะเป็น level private กัปตัน หรือว่า general นะครับ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะครับ ทุกคน you are the sheepdog ทุกคนครับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้นะครับผมแค่อยากจะบอกว่าปืนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลย พร้อมๆกันมันก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับชีวิตเรา การป้องกันชีวิตเรามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมแค่อยากจะบอกนะครับว่าใครที่ดูวิดีโอแบบนี้แล้วไปฝึกตามได้ แต่คิดดีๆว่าทำอะไรอยู่นะครับที่สำคัญถ้ามีเด็กๆดูอยากฝึกแบบนี้ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมขอคือขอให้มีคุณพ่อคุณแม่มาดูแลด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ Combat Shotgun บทเรียนต่อไปคือ round changeover จาก Cruiser Safe โอเค อันเนี้ยเริ่มมันละ อันเนี้ยเริ่มเข้ามาอะไรที่สนุกแล้วนะครับ ทำไมเราถึงอยากมี round changeover นะครับอย่างที่คุยกันวันนี้เรามี round อะไรบ้าง เรามี option อะไรบ้างสำหรับ กระสุนที่เราจะใช้กับ ลูกซอง ขอตัวอย่างหน่อย นอกจาก Double O Buckshot แล้วเรามีอะไรอีกบ้าง มี slug มีอะไรอีกบ้าง Birdshot นะครับ กระสุนยาง โอเค ผมสำหรับผมแล้วผมมองว่ากระสุนยาง เป็นอะไรที่เราต้องคำนึงนึกมากกว่า slug เพราะว่าทำไมเราถึงใช้ slug เพราะเราอยากยิงไกลถูกไหมหรือว่าเราอยากยิงให้รถเขาพัง แบบทำให้เครื่องเขาพัง อันเนี้ย ไม่น่าจะต้องนอกจากตำรวจคนนี้นะครับนั่นคิดว่าไม่น่ามีใครจะต้องใช้ slug เท่าไหร่ Yeah โอเคถ้าเกิดเขาใส่ชุดเกราะเรายิง oh my god เรามีเวลาใช่ป่ะ เราอยู่ในห้องนอนแล้วเรารู้ว่าเราหนีเข้ามาในห้องนอนแล้วเรารู้เขาใส่ชุดเกราะเรามาทำ round changeover ได้นะครับ หรือว่าอันนี้ก็คือตรงเลย slug changeover นะ หรือว่าเราแบบ เห็นแล้วว่าคนเข้ามาในบ้านเราแม่งถือมีดอย่างเดียว หรือว่าถือไม้กระบอง ไม่เอาใช้ลูกยางนะครับ เราทำได้ อันนี้คือ round changeover นะครับ เราจะทำยังไง มันจะเป็นอย่างนี้นะ ผมขอกระสุนปลอมหน่อยครับ อันนี้ก็ทุกคนครับกระสุนปลอมนะครับ confirm นะโอเค cruiser safe โอเค cruiser safe บรรจุเข้าไป หนึ่ง สองโอเค โอเค สมมุติว่ามันเต็มแล้วนะ สมมุติว่ามันเต็มแล้ว แล้วตอนนี้ ผมอยากเปลี่ยน ผมอยากใส่เนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันเป็น double O buckshot หมดเลย ผมอยากใส่ลูกยาง เราจะทำยังไง โอเค เราทำแบบนี้ได้ วิธีสมัยก่อนเขาเรียกว่า surf it out นะครับ เหมือนกับโต้คลื่นนะ ก็คือ และโต้คลื่นมันออกมา โอเคปะ ถามว่าดีไหม ข้อเสียคืออะไรกับการโต้คลื่นแบบนี้ อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าเสียถูกแล้วเราเสียอะไรไป ถูกต้องเราเสียไปแล้วลูกหนึ่ง ถ้างั้นปืนอันนี้มี 6 ใช่ไหมมี 7 ใช่ไหมตอนนี้เราเสียไปแล้วอันหนึ่งและเราค่อยใส่ลูกที่เป็นลูกที่เราต้องการได้ มีวิธีดีกว่านั้นนะครับ วิธีดีกว่านั้นเป็นยังไง Cruiser Safe Magazine เต็ม ทุกคนดูนะ นะโอ้ผมต้องทำ change over แล้ว ดึงกลับมานะครับ โอเค ครึ่งทาง โอเค ครึ่งทาง เอานิ้ว ผลักเข้าไป ดูนะ ได้ยินเสียงคลึกปะ เปิดละ และตอนนี้เราใส่ลูกอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ สมมุตินะเราใส่ลูกอื่นเข้าไปลูกยาง ปั้ง สมมุตินะ โอ้ผมต้องเปลี่ยนเป็น slug หรือผมเปลี่ยนเป็นลูกยางนะครับ ผม 50%ผมเห็นแล้ว นิ้วโป้งผลักเข้าไปมันจะมีเสียงคลิกนะ เปิด ตอนนี้ลูกมันจะไม่ป้อนมาแล้ว เพราะว่าเราผลักกลับเข้ามาในปืนโอเคหลังจากนั้นลูกที่เราต้องการไม่ว่ามันจะอยู่ไหนก็ตาม มันอยู่ที่อื่น อยู่ตรงกระเป๋าเราอยู่ตรงอะไรก็ได้ ใส่เข้าไปนะครับ Combat Load มัน และหลังจากนั้นเราสามารถที่จะยิงมันได้ ไม่มีลูกนะครับ ไม่ต้องห่วง โอเค แล้วสมมุติว่าโอ้เราต้องการยิงอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับมันมีลูกอยู่ในรังเพลิงใช่ไหมครับ ดูนะ ผลักเข้าไป ทิ้งลูกกันใหม่ทิ้งลูกอันเก่าที่หมดไปแล้วใส่อีกอันหนึ่งที่เราต้องการเราไปได้ปั้งนะครับ โอ้อีกแล้วอีกรอบหนึ่งกลับเข้ามาครึ่งทาง ผลักเข้าไป นะเปิดออกมาใส่ลูกใหม่ปุ๊บปุ่ม เราทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับตราบใดที่เรา make sure ว่าลูกอันนี้ มันไม่ถูกป้อนเข้าไป โอเคไหม อันนี้คือสำหรับ pump action นะครับยากหน่อยนะครับอันนี้ไม่ง่ายนะ ถ้ามีลูกในรังเพลิงใช่ไหมเป็นอย่างนี้ โอเคมีลูกในรังเพลิง ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว โอ้ ไม่อันนี้ยังไงก็ต้องเสียแต่อย่าเสีย2ลูกเสียแค่ลูกเดียวโอเคนะอันนั้นเขาเรียกว่าจากอันนั้นเขาเรียกว่า เมื่อกี้ เขาเรียกว่า cruiser safe round changeover อันนี้คือ cruiser ready round changeover นะปืนผมอยู่ในสภาพแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ โอเคไหมดูนะ โอเค อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ ผลักอันนี้เข้าไป ทิ้ง ใส่ลูกที่เราต้องการเข้าไป ผลักออกไป ปัง นะแล้วก็หลังจากนั้นสมมุติว่าเราต้องมีลูกอื่นที่เราอยากใช้ที่ไม่ใช่ลูกสลักหรือลูกอะไรก็ได้ที่อยู่ในรังเพลิง กลับมาครึ่งทาง ผลักเข้าไป ทิ้งลูกที่เหลืออยู่ใส่เข้าไปผลักออก ยิง โอเค เข้าใจว่ายากอันนี้ไม่ต้องรีบค่อยๆทำกันนะครับก็ผมจะ perfect อันนี้ได้มันก็ใช้เวลาเมื่อกี้ยังงงๆอยู่บ้างเลยนะโอเคไหมแต่ตอนนี้Benelli แม่งโคตรแตกต่างกันเลย มานี่ มาเดี๋ยวพี่จะ walk ปุยนัท through it นะครับ semi auto cruiser safe โอเค มันมีหลายวิธีที่เราจะทำได้นะครับเดี๋ยวขอลองดูว่าน้องเขาทำวิธีไหนและเดี๋ยวผมปรับให้นะครับโอเคปุยนัทครับ เอาปืน โอเค ตอนนี้มีโจรเข้ามาและไม่อยากยิงเขาให้ตายอยากยิงเขาให้บาดเจ็บอย่างเดียวเราจะใส่กระสุน safe เข้าไปนะครับมีกระสุนปลอมอีกอันหนึ่งไหมโอเคดีนะครับอันนี้คือกระสุนปลอดภัยของเขานะครับโอเคนะครับปุยนัทครับ
อันนี้คืออะไรนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เข้าไปในรังเพลิงทุกคนดูนะมันแตกต่างกันนะ ปุยนัทมีวิธีเปิดอันนี้ให้พี่ดูหน่อยเปิดให้หน่อยโอเค no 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 เปิดแล้วค้างไว้ให้พี่หน่อยไม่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 
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ โอเค โอเค ดูนะ อันนี้มันจะไม่เหมือนเพราะว่ามันมีลูกอยู่ในรังเพลิง มันจะไม่ lock back เราต้องค้างไว้ โอเค นะเกปุรินัทค้างกลับไป โอเค เอาลูกอันนั้นน่ะที่อยากใส่เข้าไป ต้องเป็นอย่างนี้ ใส่เข้าไป โอเค และค่อยยิง โอเค ข้อดีของปืนอันนี้ มันรู้ความแตกต่างระหว่างทิ้งลูก กับ กดไกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ขออีกทีครับปุรินัทนะครับในลูกที่เป็นลูกปลอดภัยอยู่ไหนครับ ลูก โอเค อยู่นี่นะ Cruiser Safe Magazine เต็มนะครับ แต่เราไม่อยากป้อนลูกเราอยากยิงอันนี้แทนอ่ะปุรินัททำให้พี่ดูหน่อย นะครับ โอเค โอเค ปุ๊บ ค้างไว้ดีมาก ใส่ ยิง โอเค เป็นยิงลูกยางแล้ว มันมีวิธีอื่นด้วยนะครับปุรินัทครับ ช่วยพี่หน่อย มันมีวิธีนี้นะครับ โอเค มันมีเมื่อกี้น้องทำแบบนี้ถูกไหม ใช้ energy อยู่ที่ไหล่ใส่เข้าไปปุ๊บ ยิง นั่นคือหนึ่งวิธีนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือ อันนี้มาก็ได้อย่างนี้ ถูกไหมแล้วเราใช้มือนี้หยิบ ใส่เข้าไป ปล่อย ยิง ได้หมด เท่าที่เราถนัด อันนี้ไม่บังคับเลยนะครับ แต่ผมมองว่าอันนี้มันง่ายตรงที่ว่าเนี่ย นะแล้วก็ให้มันค้างไว้ที่ไหล่นะครับ ใส่จับปล่อย ยิงปัง โอเค สำหรับคนมือซ้ายนะครับ ผมจะมองว่า เหมือนกันนะครับ หยิบใส่ปล่อย ยิง โอเค อยากได้ round change over จาก cruiser ready ไหม มีลูกอยู่ในรังเพลิงอยากดูไหมของโอเค ใส่หนึ่งลูกเข้าไปในรังเพลิงหน่อย ข้อดีของ Benelli นะครับ ข้อดีของ Benelli โอเค tube เต็มหนึ่งในรังเพลิงนะครับ เพราะว่าเราอยากใส่อะไรเข้าไปในรังเพลิงแทน เราต้องเสียหนึ่งลูก ยังไงก็ตามเราก็ต้องเสียหนึ่งลูก โอเค แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เต็มแล้วก็เรามีบวกหนึ่งใช่ไหมเราแค่เสียบวกหนึ่งของเราไป โอเคปุยนัทครับ โอเค ค้างกลับไปนะครับ มีลูกอยู่ในรังเพลิงใช่ไหมครับ ค้างกลับไป ค้าง เสียไปลูกดึงใส่อันใหม่เข้าไป แค่นี้ปัง easy ไหมง่ายกว่าปั๊มเยอะเลยไม่ต้องไปนั่งเล่นกับข้างล่างนะครับ แต่ปั๊มเราต้องมานั่งเล่นกับข้างล่าง เพราะว่าทุกครั้งที่เราดึง มันไม่รู้ว่าเรายิงไปแล้ว หรือว่าเราแค่ดึงเฉยๆ แต่อันเนี้ยมันฉลาดพอที่จะรู้ว่าเฮ้ยเราดึงมันนะ เรายังไม่ได้ยิงนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับปุยนัทอันนี้เต็มอยู่ใช่ไหมครับขอหนึ่ง
ไม่ empty พี่
ใส่สักสองลูกก็ได้ และหนึ่งในรังเพลิง นี่โอเค ตอนนี้นะครับ ปุ้ยนัทดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆออกกี่นัด นัดเดียวเพราะอะไรเราไม่ได้กดไกหรือว่าเราไม่ได้กดไอ้ปุ่มนี้ให้เรียกลูกโอเคปะแต่ถ้าเกิดเขาปุ๊บกดไกและดึง ลูกใหม่จะป้อนเข้ามา ถูกไหม นะครับ เห็นไหม ตราบใดที่เรากดไกปืนอันนี้เราจะรู้ถ้างั้นทุกคนต้องรู้จักปืนตัวเองว่าทำงานยังไงMossberg Remington Benelli มีอะไรอีกยี่ห้ออะไรดังๆ Mossberg กับ Benelli Semi Auto จะทำงานไม่เหมือนกันนะครับทุกคนเราต้องรู้จักวิธีการทำงานของปืนเรานะครับโอเคไหมเดี๋ยวผมจะสาธิตจริงๆให้ดูนะครับแล้วก็หลังจากนั้นให้ทุกคนลองทำดูนะครับสัก 4-5 ครั้งอันนี้ ไม่ต้องรีบค่อยๆทำนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างมีอะไรเยอะหน่อยโอเคมนุษย์ไซส์ Ant-Man โจรมันคือ Ant-Man และผมยิงไม่โดนผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็น Bird Shot make sure ว่ายิงเขาโดนโอเคนะโจรคือนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับถ้าโจรเข้ามาในบ้านผมที่เป็นไซส์ Ant-Man ผมจะสู้กับเขายังไงโอเคผมจะใช้ Bird Shot magazine ผมเต็มแล้วนะครับอยู่ดีผมเจอโจรที่เป็น Ant-Man และผมอยากใช้ Bird Shot เราจะทำยังไงกันนะครับโอเคป่ะ ปืนอยู่ในสภาพ Cruiser Safe หมายความว่า ไม่มีลูกอยู่ในลำเพลิงนะครับโอเคไหมโอเค ใครก็ได้ โอ้ shit Ant-Man มานะครับ double buckshot ยิงไม่โดนแน่เลยผมเปิดมาครึ่งหนึ่งผลักเข้าไปนะครับหยิบลูก double birdshot เก็บเปิดตรงนี้ผลักเข้าไปยิง โอเคเมื่อกี้ birdshot ออกมาถูกไหม นะครับโอเคไหม อีกทีโอเคอีกที โอเคครับใครก็ได้ โอ้ shit Ant-Man มา ใส่ bird shot โอเค one more time โอเค Cruiser safe นะครับ magazine เต็มลำเพลิงไม่มีลูก Ant-Man มา oh shit โอเค จากนั้นขอให้ทุกคนทำหน่อยนะครับทีละคนไหมอันนี้มันจะดูสับสนนิดนึงนะครับทีละคน โอเคปืนอยู่ใน Cruiser Safe นะ High Ready ครับ High Ready High Ready โอ้ Ant-Man มาใช้ Double Buckshot ไม่ได้ Good job. โอเค โอเค ตอนนี้ทิ้งลูกนี้ออกไปอย่างเดียว ทิ้งไป ทิ้งไป Now you're back to cruiser safe ปล่อย โอเค Alright T. Okay, do you have bird shot? Okay, put it in your pocket. อย่าเพิ่ง ready. You don't know Ant-Man's here yet. Okay, high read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 y. Ant-Man มา Find it, find it, find it. Put it in, put it in, put it in, put it in. Ant-Man's dead. Good job นะครับ โอเค ทิ้งลูกนี้ออกไป โอเค high ready นะครับ Ant-Man มา เปลี่ยนเป็น bird shot ยิง โอเค Your turn. Okay, you ready? อย่าเพิ่ง high ready. Ant-Man มา โอเค push. Good job. เปิด เปิด Yes. ใส่ Ant-Man เยี่ยม อย่าลืมเล็งนะ เมื่อกี้ไม่ได้เล็งเลย โอเค Now you gotta surf that round out. If you want to do it so you don't have to surf the round out ใช่ไหมครับ มีลูกอยู่ในรังเพลิงใช่ป่ะ You shot it already. Halfway เหมือนเดิม halfway and then push it in now.
โอเค
And then ค่อยเปิดแล้วก็ทิ้งลูกออกมา
โอเค
โอเค Alright. โอเค
มาครึ่งเดียวใช่ป่ะครับ มาครึ่งเดียว
มาครึ่งเดียวนะครับผลักกลับเข้าไป โอเค Are you ready? Ant-Man มา Yep, that's it. ผลักเข้าไป เปิด เปิด ใส่ลูกใหม่ Yeah. Okay, you ready? เตรียมพร้อมสู้กับ Ant-Man นะ ต้องการ bird shot. Are you ready? Ant-Man มา เปิด ยิง Ant-Man โอเค ดี โอเคนะ เพื่อ reset นะ ครึ่งทาง ครึ่งทาง เดครึ่งทางอีกนิดนึง โอเค โอ้ อีกนิดนึง โอเค ตอนนี้ผลักเข้าไป เปิด ทิ้ง โอเค cruiser safe เหมือนเดิม โอเค get นะ good job คุณพัด โอเค รู้นะว่าต้องทำอะไร โอเค Ant-Man มา เปลี่ยนเป็น bird shot เปลี่ยนเป็น bird shot นี่มี hold open โอเค Good. Ant-Man ตายแล้วนะครับ โอเค มีลูกอยู่ในรังเพลิงไหม
No. อ๋อมีตัวล่างครับ
มีไม่เป็นไรดี ถ้างั้นตอนนี้ปล่อยมันไปเลยผลักมันไป Yep โอเคไหมคราวหน้าใช้มือนี้นะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ทำได้อีกรอบหนึ่ง โอเคไหมโอเค โอเค ทุกคนพร้อมกัน Ant-Man มา go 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 change over, change over. โอ้ Ant-Man มา เปลี่ยนเป็น bird shot Ant-Man มา เปลี่ยนเป็น bird shot โอเค ฮักมาสี่นัด double buckshot สี่นัด double buckshot เร็ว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  อีกนัดหนึ่งเร็วเร็วเร็วฮักยังไม่ตายเร็ว Yeah, now he's dead. Are you ready? Ant-Man มา ต่อฮอกเลยสี่นัด One more, one more. Combat it. Combat load. One more. One more. เร็วเร็วเร็ว Okay, Hulk is dead. Good job.